สวัสดีครับ จักรยานปั่นไฟนะฮะ ผมมารวมเป็นตัวเดียวกันกับเครื่องสูบน้ำนะครับตัวสูบน้ำตอนหลังเนี่ยผมจะไม่ใช้ลูกสูบที่เป็นชักนะครับเป็นลูกสูบ หมุนมันจะดีกว่า ที่ผมจะพูดเอ่ยคือเรื่องของเกณฑ์นะฮะ ไดนาโมสังเกตว่าเราไปซื้อร้านของเก่าไดนาโมจะถูกมาก อยู่ที่ประมาณสี่ห้าร้อยบาท นะฮะเราไม่เอาแกนข้างในเราใช้แม่เหล็กติด จำไว้นะครับไดนาโมเก่ามีค่านะ การใช้งานก็ง่ายฮะ ก็เหมือนทั่วไปต่อเป็นไดโอดออกมาเหมือนทุกครั้งนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ ว่า ไดนาโมปั่นไฟพอจะมีกระแสหรือเปล่านะครับ สังเกตว่าแบตเตอรี่ลูกนี้นะฮะ ไม่มีไฟเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ใช้ขั้วแตะกันดูว่าหลอดออกไหมนะครับ สังเกตไหมฮะผมแตะไปแล้วนะฮะไม่มีไฟออกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปั่นนะฮะ เอานาทีนึงนะครับ โอเค เห็นไหมครับ นั่นแสดงว่าการชาร์จไฟ ถ้าเราทำแบบนี้ คือหาแม่เหล็ก ไม่ต้องลูกโตมากนะฮะแม่เหล็กก้อนเล็กๆก็สามารถเอามาใช้งานตรงนี้ได้ นะครับประกอบขึ้นมาตัวหนึ่ง รายละเอียดไปหาดูในเว็บไซต์นะครับเขาล้อมนะฮะ